10 อันดับสัตว์ที่คนญี่ปุ่นชอบมากที่สุด คนญี่ปุ่นเป็นชนชาติที่รักสัตว์ไม่แพ้คนไทย ในญี่ปุ่นมักมีรายการและสารคดีเกี่ยวกับสัตว์ที่ได้รับความนิยมจากคนญี่ปุ่นมากมาย มาดู 10 อันดับสัตว์ที่คนญี่ปุ่นชอบและเหตุผลที่ชอบสัตว์เหล่านี้กันนะคะ อันดับที่ 1 หมา คนญี่ปุ่นชอบหมามาก เพราะหมาเป็นสัตว์ที่จงรักภักดีรักเจ้าของเข้าใจถึงความรู้สึกและคอยคลอเคลียเป็นเพื่อนเจ้าของในยามที่พวกเขาเหงาและเศร้า อันดับที่ 2 แมว แมวเป็นสัตว์ที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เอาแต่ใจ บางครั้งเย็นชาไม่สนใจเจ้าของ แต่บางครั้งก็มาอ้อนลักษณะนิสัยเหล่านี้ของแมวมักจะโดนใจคนญี่ปุ่นและคนที่รักแมวมาก ที่สำคัญคือไม่ต้องจูงออกไปเดินเล่น ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้คนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยงแมวกันมากขึ้น อันดับที่ 3 หมีแพนด้า หมีแพนด้ามีขนสีขาวดำเป็นปุยนุ่มน่าจับ และมีท่าทางกินใบไผ่ที่น่าเอ็นดู นอกจากนี้ก็มีขอบตาดำคล้ำที่มักถูกเอาไปเปรียบกับคนที่พักผ่อนน้อยจนมีขอบตาดำ อันดับที่ 4 กระต่าย กระต่ายเป็นสัตว์ที่โรงเรียนประถมศึกษาญี่ปุ่นเลี้ยงไว้ในบริเวณโรงเรียน เพื่อให้เด็กได้จับสัมผัสและช่วยดูแลกระต่ายหูยาวขนนุ่มและกระโดดไปมาเป็นภาพแห่งความประทับใจของเด็กญี่ปุ่น อันดับที่ 5 โลมา โลมาเป็นสัตว์ที่คนญี่ปุ่นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ชอบมาก เพราะได้เห็นความฉลาดและความเข้ากันได้ดีกับมนุษย์ จากการแสดงโลมาตามพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำขนาดใหญ่ในญี่ปุ่น อันดับที่ 6 หมีแพนด้าแดง หมีแพนด้าแดงมีลำตัวสั้นมีขนยาวและหนาสีน้ำตาลแดง ส่วนท้องและสะโพกมีขนสีดำมีรูปหน้าและลวดลายคล้ายกับแรคคูนในญี่ปุ่น หมีแพนด้าแดงได้รับความนิยมมากจากข่าวหมีแพนด้าแดงยืนด้วยสองขาหลังซึ่งทำให้พวกมันเป็นที่รู้จักของคนญี่ปุ่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา อันดับที่ 7 แฮมสเตอร์ แฮมสเตอร์เป็นสัตว์ที่คนญี่ปุ่นนิยมเลี้ยง เนื่องจากตัวเล็กน่ารักขนนุ่มตากลมดำและสามารถเลี้ยงในกรงเล็กๆที่ไม่เปลืองพื้นที่บ้านได้ อันดับที่ 8 อัลปาก้า อัลปาก้าสีขาวและน้ำตาลมีขนฟูและตากลมดำซึ่งดึงดูดใจคนญี่ปุ่นให้รักและเอ็นดู อันดับ 9 โคอาล่า โคอาล่าขนฟูท่าทางเชื่องช้าและเกาะติดกับต้นไม้เป็นภาพที่สร้างรอยยิ้มและความรู้สึกผ่อนคลายให้แก่คนญี่ปุ่น อันดับ 10 ช้าง ช้างเป็นสัตว์ในสวนสัตว์ที่คนญี่ปุ่นชอบมาก